ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Sausage Man กันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่เข้าไปในเกมแล้วนะครับ ท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เราเข้ามาในเกมนะครับ ก็คือในตอนนี้นะมันมี อันนี้เข้ามาครับ เขาจะให้ skin เขาจะแจก skin ฟรี มดเอ็กฟรีนะครับท่านผู้ชมแต่ผมรับไปแล้วมันก็เลยจะไม่ขึ้นนะ เราก็จะมาสุ่มตู้กันท่านผู้ชม มีตู้ใหม่เข้ามานะ ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้หน่อย3 2 1โอ้ ขอ โอ้เกลือ เกลือ เกลือตึงแล้วท่านผู้ชม เราก็จะมาเล่นกันนะครับท่านผู้ชม กดเลย พอเด็กนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใช่ มันคือ Sausage Man โอ้โหเพิ่งถึง rank Master เอง มันก็จะเท่เหมือนแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม ผมจะโดดตรง นี้ครับท่านผู้ชม คือแบบ ตรงนี้มันก็ได้ของเยอะเนาะ เซตที่ผมจะใช้ก็คือมี AK12 แล้วก็ปืนเลเซอร์คู่ นั่นไงนั่นไง คือเส้นของผม ผมจะใช้ปืนแค่นี้แหละ กระเป๋าเต็ม ไว้ในเกราะสาม มีคนมานะท่านผู้ชม
First blood.
ผมไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่ไหน อุ้ย มันใช้ร้อย มันใช้ เอื้อ ผมไม่ไหวแล้วผู้ชม มันตึงเกิน ตึงเกิน